ต้องเอาหมดทุกตัว เพราะว่าเขาไม่ให้เราปุจฉาหรอก เขาจะถามว่านิเทศต่อไปนี้ไม่ประกอบกับทำอะไร
อืม
ทีนี้คำว่านิเทศต่อไปนี้ไม่ประกอบกับทำอะไรเขาก็ให้นิเทศเรามา
อ๋อ
ถูกไหมไม่ประกอบกับใครล่ะ
ก็ไม่ประกอบกับจิต
จักขุวิญญาณธาตุไม่ประกอบกับ
ฌาน
เขาจะไม่ให้เรา
บาทที่เหลือ
อ๋อเขาจะให้เลย
ไม่มีนัยยะแปดนี้ไม่ปุจฉานะคะเขาก็จะให้เรามีเราจะให้เรามาห้านิเทศ ห้าตัว อัพ1,200อัพ1,300ไปละสอง
สบายเลยจิตเอาใจนี่
เนี่ยเหมือนกับในเนี่ยเห็นไหมอัพ1,300ไพละสอง ก็จะถามว่านิเทศต่อไปนี้ไม่ประกอบกับทำอะไร โอ้ปุจฉาได้อยู่เหรอตั้งห้านิเทศอะไม่ไหว แล้วนัยยะแปดนี้ไม่ให้เราวิสัชนา เพราะวิสัชนาว่าอะไรคะ
นัตถิ
เสียฟอร์ม
ให้หาวิป
ให้หาวิปอย่างเดียว ไอ้คำว่าไม่ประกอบกับทำอะไรก็คือให้เราหาอะไรคะ หาวิปยุต ถ้าเราจะปุจฉาก็อะไรคะ จักขุธาตุยาเยธรรมาวิปยุตตา เตธรรมากติหิขันเทหิติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา
นัตถิ
เดี๋ยวเขียนให้ได้ไม่ต้องไปปุจฉา เสียเวลา เยธรรมา เยธรรมาวิป ปัจจุตา เตธรรมา อะไรคะ กติ ขออทออะไรคะ
สัมปยุตตา
เนี่ยบาลีเขาง่ายๆนะไม่มีขันธสังคเหไม่มีอะไรแค่เนี้ย
อาจารย์คะถ้าเกิดตอนเราทำข้อสอบตอนกติเราไม่กติหิขันเทหิมันยาวไปกติขออท
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เธอก็จะได้
เธ
ย่อ
อ
จะย่อ
เธอ
ย่อ
สงสารฉันบ้างที่ฉันเขียนมาตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ
สองคะแนนนี้ก็จะหักไปหมดเลย
ไม่ปกติขออทเขียนว่าเซ็นชื่ออาจารย์วิไล
ไม่ประกอบกับอะไรคะ ไม่ประกอบกับจิต
เขียนชื่ออาจารย์
ฉะไม่ได้ฉะไม่ได้
ไม่ประกอบกับจิต 89
จักขุธาเห็นไหมเนี่ยออกมาปั๊บเป็นไงชะ ชะแล้วสอบปั๊บประโยชน์ตืบเลยเนี่ย
โอ้
จิต89เจเท่าไหร่คะ
52
เจ10 52ถามใหม่
จิต89
จิต89เจเท่าไหร่คะ
52
เจตสิก52เรา
นี้
ประกอบ
แต่เรานี้หรือเรานั้นเราได้หมดเพราะมันเราเดียวกันจริงๆแล้วคำว่าเตธรรมาแปลว่า
เรานั้น
ประกอบ
ประกอบ
ขัน
ขัน
ประกอบกับ ขันธ์ อายตนะธาตุต้องมีได้ด้วยนะ ได้เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่
วิสัชนา
นัตถิ
อันนี้มีเตไหม
นัตถิ
ไม่มี
โอ้นัตถิไม่มี
เท่ากับไม่มี เนี่ยเขียนแบบนี้เลย ไม่ต้องไปเขียนแปลเนี่ยนัตถิ
ไม่
ไม่มีแค่นี้จบ
หนังสืออชวเขาเป็นเหล่านี้ใช่ไหมคะ
เรานี่เรา
แล้วก็เหล่ามันเป็นเหล่าเดียวกัน
สอนเรา
เขาออกถามว่านิเทศ นิเทศต่อ
ไปนี้
ไปนี้ ไม่
ไม่
ประกอบ กับ ทำอะไร ไม่บอกด้วยในอะไรแต่เป็นข้อหนึ่งของวันหลัง
อ๋อก็คือในแปด
นิเทศต่อไปนี้ไม่ประกอบ
พอไม่ประกอบนี้ได้หลายในนะ
ใช่ใช่
ใน8ก็ได้ใน10ก็ได้ใน14ก็ได้แต่เป็นข้อหนึ่ง
ทำอะไร
เขาก็ให้มาว่าเป็น รูปธาตุ รูปธาตุนิเทศ
ไม่ประกอบ
จักขุ วิญญาณ จักขุ วิญญาณ
หามันเนาะหาที่มันประกอบ
ธาตุนิเทศ
ง่ายคำตอบง่ายแต่ว่าเราต้อง
ตัวอย่างตัวอย่าง
ยังไม่ได้การบ้าน
ใช่
โยนึกว่าการบ้าน
ยังค่ะตัวอย่างค่ะ
หมายถึงว่า ปัญหาจะออกอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
ปัญหามันจะเป็นอย่างนี้วันหลัง วันหลัง
โสกะ
ประกอบกับไม่ประกอบ
หายไปนาน หายไปนาน
ไม่ต้องตีหก
ห้องน้ำห้องไหน
สัง
เยธมาแรกเยธมาหลัง
กิริฏฐะ
อันนี้มีเดียว
แต่
ปะทะนิเทศ
พูดถึงอันนี้ก็มัน เขาก็ไม่ได้บอกว่าเยธมานะอันนี้เขาไม่ได้บอก
กับ
แค่คิดอย่างเดียวนะ
แค่ที่มาประกอบไม่ประกอบ
ปรมัตถะ
โอ้หลายตัวนี้
ปะทะนิเทศ พวกนี้ออกข้อสอบหมดเลยนะ ไม่รู้ปีไหน
ปีนี้แหละที่อาจารย์จะ
ปีนี้เอาปีนี้
ทีนี้รูปธาตุองค์ธรรมคือ
ได้ไป
รู
รูป
ปาร
มณ์ ใช่ไหมรูปอารมณ์เป็นรูปขันธ์ไหม
ได้เอง
รูปขันธ์เราก็บอกว่าไม่ประกอบกับ
ไม่ประกอบกับ
ไม่ประกอบกับเพราะเขาถามว่าเขาต้องการทราบอะไรคะ ไม่ประกอบกับ ทำอะไรล่ะ
ทำอะไร
ไม่ประกอบกับ
ประกอบกับ
ไม่ประกอบกับ จิต89เจ
52
เจตสิก52
อาจารย์คะ
อย่าไปใช้คำว่านามขันธ์สี่
อาจารย์คะช่วยเปลี่ยนปากกาแดงหน่อยได้ไหมคะมันจาง
จริงจริง
มันไม่ค่อยเห็น
จริง เดี๋ยวจะนู่นจะนี่จะนั่น
นิเทศต่อไปนี้ใช่ไหม
มองไม่
อ้าวอีกแล้วไปห่วงชาวบ้านเขาอีกแล้ว
ข้ออะไร
จักขุธาตุนิเทศ
ฝาให้ดันก่อน
องค์ธรรมคือสีส้มไม่เอาเลยใช่ไหม
โอเค ได้แล้วพี่ได้แล้ว
รูปารมณ์โอเคไหม โอเคป่ะ
โอเคป่ะ
เป็นไรขันนะ
รูปขัน
รูปขัน ไม่ประกอบกับ
จิต89เจตสิก52
ไม่ประกอบกับ อย่าไปใช้คำว่านามขันธ์สี่นะ เพราะบางครั้งเราไปใช้นามขันธ์สี่มันไม่ใช่เฉพาะในนี้พอเป็นในอื่นแล้วก็ถามนามขันธ์สี่ นับสงเคราะห์ก็ไม่รู้อีกนามขันธ์สี่ไม่ได้ขันธ์ธาตุเท่าไหร่ ใช่ไหมบางทีเขาเอาไปถามเป็นใน10ใน14เอานามขันธ์สี่ไปหาสังอาสัง มองไม่เห็นอายตนะธาตุ จักขูวิญญาณธาตุองค์ธรรมคือ
จักขุวิญญาณจิตสอง
วิญญาณจิตสอง ไม่ประกอบกับ
วิญญาณธาตุจิตตุบาทที่เหลือ
วิญญาณธาตุ
ตอบง่ายๆ
อย่าลืมธาตุนะ
จิตตุบา
จิต
จิตตุบา
ตุบาท
ที่เหลือ
ที่เหลือ รูป
28นิพพาน
รูป28นิพพาน โสกะ องค์ธรรมคือ
โทมนัสเวโทมนัสเว
โทมเวโทมเวไหม
โทมเว
โทมมาโทมมาไม่ประกอบกับ
สุข
อะไรคะ
สุข
สุข
ทุกขะทุกขะ
ทุกขะ
โสมนัส
โสมนัสสะ
โสมนัสสะ
อุเบกขา สห
สหคตะ
อุเบกขาสหคตะ
จิตตุบา
จิต
ตุบา
ตุบาท
รูป
28
รูป28นิพพาน สังกิริธะ
อกุ12อกุ12
อกุ12เจ27เต็มเต็มนะเต็มเต็มนะ จริงเจเราไม่ต้องหาก็ได้ ไม่ประกอบกับ
กุศล
กุศล
วิบาก
กุศลวิบาก
กิริยา
กิริยา
จิตตุบา
จิต
ตุบา
ตุบาท
รูป28
รูป28
นิพพาน
นิพพาน
อ่ะปรมัตถะ
โล แปด
836 นิพพาน
836
โลกุต
8 J 36
ตละจิต 8 J
36
36
นิพพาน
นิพพาน ไม่ประกอบกับ
โลกิยะจิต
โลกิยะ 8
เอ้ยไม่ใช่
โลกิยะ
จิตตุบา
โลกิยะจิตตุบา
เออ
เกือบ
โลกิยะจิตตุปา รูป
รูป
รูปไหม
ไม่มี
เพราะ
เพราะมีนิพพานนิพพานไม่สั่งไม่
ใช่ใช่
รูปมาไม่ได้ เพราะเรามีนิพพาน เนี่ยตอบแค่นี้แหละ
นิพพาน
แต่เขาให้เราห้านิเทศ
โลกิยะ
อับสามพาสอง
โลกิยะ
อับเราได้หมด ทำอะไรตอบได้หมดอัพยาอภันตระแต่พายละ
กลับบ้านไป
คอยสัก4 โมง
อาจารย์ อาจารย์
4 โมงเดี๋ยวรู้เองแหละ
จะไม่รู้
เพื่อนจะใจร้ายไม่บอกเราเฉลย
เขาไม่บอกอาจารย์ไม่มีใครบอกเลย
เดี๋ยวกรรมการก็เดินออกไปข้างนอกปั๊บเดี๋ยว
แต่มันก็ไม่เคยถามใคร ไม่ได้ก็ออกเลยอะเนาะ
เราอย่ารีบ
ไม่ได้
ถ้าเรารีบส่งนะหนึ่ง
ฮะ
เพื่อนใจเสียเลย
สอบเลยอยู่
ก็ถามเยธรรมา เยธรรมาก็คือตัวนี้ไหม
ใช่
เขาไม่ให้เราปุจฉาหรอก โอเคไหมคะ
ไม่ต้องปุจฉาอย่างนี้
แม่สอบสามพยาก็ไม่ค่อยได้บอกกัน
สามพยา
ย้ายบ้าน
ย้าย ย้ายมา ย้ายมา ไปอยู่กับเขานู่นเธอไปย้ายไปทำไม
สอบว่า
บอกหน่อย
อ๋อ
ย้ายไปวัดพุทธ
แต่ถ้าเราจะเอ็นดูเขาว่าเราต้องระวังเอ็นเราจะขาด
ใช่
ถ้าก็จับได้อะ
หนูเคยอ่ะแล้วโดนอาจารย์ว่า
โอ้แต่มันเกิดกับ
เขาไม่ถามแบบนี้หรอก แล้วอีกอย่างเขาไม่ให้เราวิสัชนา เพราะวิสัชนาว่าอะไรคะ
นัต
ถิ
แล้วบางทีนะ เราเขียนไปนะเราจบอยู่ตรงนี้ปั๊บนะ ลูกจากขู่ท่านนี้ไม่ประกอบกับจิต 89 J 4 5 2ประกอบกับขันธ์ธาตุเท่าไหร่ มันต้องไปย้อนอีกครั้งหนึ่ง ใช่ไหมตรงนี้มันเป็นเยใช่ไหมเรามันต้องตั้งเตขึ้นบรรทัดใหม่เลย อย่าไปเขียนต่อกันพอเขียนต่อกันนะเรามีความรู้สึกว่าเราเขียนแล้ว เราก็จะเขียนเลยว่าประกอบกับขันธ์ในตนธาตุได้เท่าไหร่ เตเราจะหายไปทันทีเลย ต้องแยกเลย เยกับเตแยกออกมา เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนนู้นน่ะเขาจะถามให้ปุจฉาห้านี่เขาปุจฉาให้เรามาแล้วให้เราแปล แปลปุจฉาแต่ไม่ต้องวิสัชนา มันนานมาแล้วนะเดี๋ยวทุกวันนี้ก็ถามแบบนี้
เอาแบบนี้
แบบนี้ดีกว่า
ใช่แบบนี้
ใช่ไหมผิดเป็นผิด อย่าคิดเยอะ แล้วก็ให้ปุจฉานิเทศหนึ่ง ตัณหาตัณหา
อ๋อ
นี่กอไก่อันนี้ขอไข่ให้แสดงตัณหา หรือบางทีใจดีก็ไม่ถามแล้ว ห้านิเทศพอเลย โอเคไหม
โอเคค่ะ
ปีนี้ก็ออกแบบนี้แหละ ไม่ใช่บนกระดานนี้นะ
รู้ลูก ใช่แต่ว่ารูปแบบ
รูปแบบนี้
นี้
บอกว่านิเทศต่อไปนี้ไม่ประกอบกับทำอะไร
แล้วก็บอก ใช่เราก็ไปหา
คือถ้าเราผิดก็แค่อะไรนะ2
จากในนิเทศ
คะแนน
อืม
นะบางทีก็อะไรนะ
ก็ดีแล้ว
คนตรวจก็ไม่ได้มาอะไรมากหรอก
อืม
บางทีนะถามโทมนะบางทีถามโทมนะ
อันนี้ โลกิยะอย่างนี้
โทมมาอีกโสมไม่มา อาจารย์บอกอะไรวะถามโทมยังจะตอบโทมอีกเหรอเนี่ย
ก็ยังได้ไง
คือเวลาเขียนแล้ว
มันลืมมันลืมไงมันต้องมีเพราะมันยาวจะรีบตอบให้เสร็จไง
เพลินไปไงใช่ไหม ถามโทมยังตอบโทมอีก ช่างเขาเถอะ เขาอยากโทมก็ได้
อย่างเพื่อเดินออกก็ยังโทษกับเขา
อยากโทษ
ไม่ถ้าอยู่ช้านี่หมายว่าเราทำไม่ได้อ่ะ
อ่ะลบกระดาน ต่ออีกหน่อยต่ออีกหน่อย
รีบบอก
ลบหมดเลย